สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับของ oatonline นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแชร์สินค้าไอเดีย eBay นะครับ ก็จะทำทุกวันนะครับ oatonline dot com นะฮะ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็เรามีเครื่องมือช่วยในการหาสินค้าชี้เป้าพร้อมกับ keyword นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ oatonline เราสร้างกลุ่มใหม่นะครับ เป็นกลุ่มจริงๆ คือเราเราทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าของเก่าใน ไลน์ เนี่ยมัน ห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็ผมไปเจอ Open Chat ของ ไลน์ เนี่ยมันได้ ห้าพัน คน ก็เลยอยากเชิญเพื่อนๆนะครับ เข้ามาคุยอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ รับลิงก์ข่าวสาร oatonline มีถ้าเกิดมีข่าวสาร eBay Amazon เราก็จะมาพูดกันนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ หรือจะแจ้งมานี้มาที่ ไลน์ Official Account oatonline นะว่าขอเข้ากลุ่มก็ได้นะครับอ่ะสินค้าตัวนี้นะฮะ เข้าเรื่องเลยนะครับผมเป็นนี่อยู่ในห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรก็ว่าไปนะครับธุรกิจนี้ขายโคตรแพงเลยครับ หกร้อย ไอ้นี่ หกร้อยสามสิบ โซนะ อ่า แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ แปดพันเจ็ดร้อย แต่ผมจะบอกว่า แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย ถ้าเมืองไทยส่งลำบากนะ เอาไม่อยู่ ไอ้นี่เพื่อนๆอาจถ้าถ้าใครสาย dropship แต่นั่นแหละ dropship eBay ระวังนิดนึงนะ แต่ว่านั่นแหละมันน่าสนใจก็เลยต้องเอามาแชร์กันนะครับ ดูนี่ ดูมันน่าสนใจยังไง คุณดูกราฟนะ ความเจริญเติบโตของธุรกิจ keyword นี้นะครับ เติบโตเรื่อยๆ มาเนิบๆนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยพฤษภา สองพันยี่สิบ คนหาถึงล้านแปดเลยนะครับนะล้านแปดเลย อ่ะ ขอเฉลยเลย สั้นๆ ง่ายๆ เพียวๆ ยู หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองศูนย์ คิว หนึ่ง จัดมาจัดไปนะครับ oatonline dot com นะ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon ช่วงนี้ ebay มีปัญหานะฮะ ผมขอแนะนำคอร์สหนึ่งครับ เรียน Amazon บวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถมเครื่องมือ สาม ปีนะฮะ มูลค่าเครื่องมือ สี่ ปีเนี่ยเบ็ดเสร็จประมาณ สามแสน เลยนะอ่าแล้วก็แถมอีกคอร์ส eBay จับมือทำ โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะฮะ เพราะช่วงนี้ eBay มีปัญหาเรื่องการขนส่งไง ก็ผมก็คิดโปรนี้ได้แล้วกันนะ แต่ถ้าถ้าจะเรียน eBay เพียวๆอ่ะ ผมพูดตรงๆกับคนสนใจไปหลายคนละ หายไป สิบ ยี่สิบ คนเลย เพราะว่าของมันส่งไม่ได้นะครับ เราก็ตรงๆกับผู้เรียนไปเลยว่า เออ ถึงคุณเรียนไปอ่ะ มันก็มีปัญหาเรื่องการขนส่งนะครับ ก็เลยคิดโปรนี้ขึ้นมาเลย ก็คืออยากให้ทำ Amazon จริงจังนะครับ บวกเครื่องมือแถมเครื่องมือ สาม ปีเต็มๆนะฮะ บวกเป็น สี่ ปี แล้วก็มีคอร์ส eBay แถมไว้เมื่อไหร่วันหน้าฟ้าใสเนี่ย คุณก็เริ่มกลับมาทำ eBay ได้วันนี้เรียนฟรีกันไป แต่คุณต้องลงคอร์ส Amazon นะ <laughs> อ่ะ ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ที่เว็บไซต์ oatonline dot com และคลิกเพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเรานะฮะ ทาง ไลน์ Official Account นะครับ หรือไปที่ ไลน์ ของคุณพิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหก ครับแล้วก็ YouTube นะฮะ ช่องช่องของ oatonline ช่องเราเป็นแบบสไตล์เนี้ย คุณคุณใครติดตามก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็ถ้าติดตามเฉยๆนะ แต่มีคลิปมาเรื่อยๆ ผมไม่แฟร์กับผมนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนึงนะครับ ปุ่ม Subscribe แค่นั้นเอง แล้วก็กดกระดิ่งหน่อย เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้เนี่ย ทุกคลิปเลยไม่มีหลุดนะครับ หรือไม่ก็เข้าเนี่ย เข้าเดียวผมบอกนะฮะ เข้ากลุ่ม ไลน์นี้ไว้นะฮะ ก็จะแจ้งเตือนทุกคลิปเหมือนกันเลยนะครับ อ่า แต่ตรงๆก็ดีเหมือนกันนะนะฮะ ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube ของ oatonline ด้วยนะฮะ เรามีโซเชียลอื่นอีกนะ เรามีโซเชียล Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ที วี oatonline ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ Follow นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจติดตามเราด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ